แล้ว
หนึ่งสองสาม and
ทำงาน ทำงาน แล้วก็ทำงาน โทษนะ หยุดเมื่อไหร่
โอ้มาเล่นกล้องด้วยมาเล่นกล้องด้วยเอ้ยกลับด้วยกลับด้วยกลับด้วย
Morning Routine ช่วงนี้คือการตื่นนอนปุ๊บ เอาผ้าซักปั๊บ เสื้อผ้าเราสองคนคือเยอะมาก วนเวียนอยู่กับการต้องซักต้องรีดต้องตาก routine ก็จะวนไปกับการอยู่กับเสื้อผ้าแบบนี้เลย หลังจากนั้นก็จะไปอาบน้ำแต่งหน้า เพราะว่าวันนี้มีถ่ายงานกับพี่เอิร์ธพาหมามาตากแดด หมา
หลังมาด้วยได้ไหมพี่อยากได้ข้างหลังของ
ก้มๆนั่งลง ก้มนั่งลง เก่งมาก โอเค
ทุก action ในช่วงต้นจะเป็นแบบนั้นหมดเลย
เอาใช่แล้ว
หนึ่งสองสาม and
เสร็จภารกิจตอนเช้าไปแล้วนะคะ กิจวัตรประจำวันช่วงต่อไปก็คือ
ทำงาน ทำงาน แล้วก็ทำงาน
วันนี้ถ่ายคลิปของพี่เอิร์ธนะคะ ยากไหมวันนี้
อืม ไม่ยาก
ไม่ทำได้ไหม ล้อเล่นล้อเล่น
แปลกๆ อันนี้แปลก
แต่ความสามารถเราก็คือพอเราถ่ายงานใช่ป่ะ เราจะซักผ้าทิ้งไว้ แล้วพอช่วงเบรกเราจะเอาผ้าเนี่ยมาตาก แล้วก็กลับไปถ่ายงาน เพราะว่าผ้าเยอะมาก
ๆ จบ
โอเคครับซักผ้ากันจ้า
ตากผ้ากันจ้าหรือไปตากผ้าค่ะ ตากผ้ากันมันดูเหมือนแบบเราสองคนนะ
ช่วยกัน พี่เอิร์ธตากผ้าจ้า
โอเค อันเนี้ยถูกต้อง
นิ้งจะเป็นคนซักนะคะ พี่เอิร์ธจะเป็นคนตาก เพราะว่าเรา
แบ่งหน้าที่กันเรียบร้อยแล้ว
มีแรงไม่มากพอพี่เอิร์ธแรงเยอะกว่า สูงกว่าด้วย ตอนนี้ก็ถ่ายมาสามชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วหลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก ตั้งแต่ซักผ้าตากผ้าถ่ายงานน้ำแอร์หยดแม่บ้านกลับบ้าน หมาเห่า กินข้าว พี่เอิร์ธวันนี้เขาทำงานเป็นไง
ทำงานเก่งมาก ปกติมีงอแงเล็กน้อยวันนี้ไม่เลยวันนี้สู้ตาย ไม่ฟ้อง
เดี๋ยวตอนเย็นเรามีปาร์ตี้ เรานัดตี้หมาก็เสร็จแล้วก็เสร็จแล้ว นี่เจโบผู้เป็นทุกอย่างตั้งแต่ช่วยถ่าย ช่วยกิน ล่าสุดช่วยเลี้ยงหมา เหนื่อยไหมวันนี้
ไม่เหนื่อยค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
ผมเหนื่อยไหมวันนี้ มันรั่วเยอะไหมคะพี่ตันเยอะไหมคะ
นี่ครับท่อน้ำทิ้งแบบตันไปเลยอ่ะ ถ้าใช้ทุกวันทุกวันก็อาจจะสี่เดือน
สี่เดือนครั้งเนาะ นี่สตูดิโอที่บ้าน
อยู่กันแบบนี้แหละเอาจริง
อยู่กันแบบเนี้ยแหละ ทีมงานคุณภาพ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปด
สามหนึ่งสองสามสี่
สิบสอง
แล้วถ้ามาห้าหกเจ็ด
ล้างแอร์
ตรงนี้ล้างแอร์ ตรงนี้ถ่ายงาน Amazing มาก Amazing คนนั้น
นักแสดงอีกตัวหนึ่ง
นักแสดงคนนั้นอยู่ดีกินดีมีสุขที่สุดแล้ว ไปเร็วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเร็วๆไปไปจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จละ
มา ฟัง จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจริง อันนี้อันนี้ไม่โกหกจะเสร็จแล้ว
ไม่โกหกสี่ชั่วโมงจะเสร็จละอุ้ยคุณเขาไม่เห็นคุณแต่งตัวอย่างนี้นานแล้วอะ
จริงเหรอ เอาละเจ้มีคนตกหลุมรักเอิร์ธ
ไป ตอนไหนพูดตอนไหน จะไม่ดื้อ จะไม่อ้อน จะแต่งตัวไว้ไว้กลมเป็นหมาที่ทำงานดีมาก ตอนนี้เป็นซีนสุดท้ายแล้วลูก
อย่าลืมทักแต่สเต็ปยาดมเปปเปอร์มินต์ฟิล
ยังไง
เลิกก่อน
เป็นไงบ้างทำงานกับแฟนเลิศไหม
เลิศวันนี้แฟนโคตรเก่ง แฟนแบบไม่มีงองแงแม้แต่นิดเดียว
จริงเหรอปกติของเราไงอ่ะ
งอแงมาก
เฮ้ย พูดดีๆ
ไม่งอแงเท่าไหร่
เอาละ มาใน part ช่วงเย็นนะคะ หลังจากที่เราเสร็จภารกิจถ่ายงานเรียบร้อย ทุกครั้งที่เราอยากจะ relax นะคะ เราจะพยายามออกจากบ้าน พอบ้านเป็นสถานที่ทำงานแล้วเราอยู่อย่างนั้นเรื่อยๆอ่ะมันเหมือนมันดูดพลังอ่ะทุกคน ซึ่งการเลี้ยงกลมๆนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งฮีลใจของนิ้งกับพี่เอิร์ธนะ เพราะเรามีกิจกรรมเพิ่มขึ้นได้ออกจากบ้านเพิ่มขึ้น อย่างวันนี้ก็คือพานางมาว่ายน้ำกลมมีความสุขได้กระโดดน้ำจุ้มจ้ำแล้วก็คือฟินแทนวันนี้เราก็นัดดีเจเข้าผัดมาว่ายน้ำกับกลมนะคะ
เห็น แล้ววัน พอ
เพื่อนที่เลี้ยงหมาเหมือนกันเนี่ยเราจะเจอกันง่ายขึ้นโดยปริยาย สัญชาตญาณแม่หมาเนี่ยก็อยากให้ลูกๆ เรามาปลดปล่อยพลังใส่กันนะ ผ้าก็ต้องซัก งานก็ต้องทำหมาก็ต้องเลี้ยง
รถก็ต้องขับ
เพื่อน เพื่อนก็ต้องเจอ
ส่วนผู้ชายทำอะไร อยู่กับลูก
วันนี้พี่เอิร์ธเหนื่อยใช่ไหม
ใช่เหนื่อยใช่ไหมกลมกลมก็เหนื่อย
เบบี้เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะ แต่ว่ามามีคอยช่วยตลอด
จริงเหรอวันนี้เขาไม่ดื้อใช่ไหม
ไม่ดื้อ แล้วก็ขับรถให้ด้วย
โอเค ได้นั่งต่อไป อุ้ยใคร ไปหาพี่พี่เร็วสวัสดีค่ะ
ไปเร็วไป
ไปเร็วไปเร็วเอา
เอาไม่ไปเหรอ
เอาทำไมอ่ะ
ลงไปคิวปึ๊บสนามสนามสนาม
ไปเร็วไปเร็ว มาเร็ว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 กลมๆมาลุ้นดีกว่าว่ากลมหนักเท่าไหร่
มามา ครับ ครบครบครบรอซิ
คอย
รอนะ เลิกกระจุกกระดิกดึกดึกดักดึกดักกัน
เท่าไหร่
สิบจุดห้าห้า good
อุ้ยอุ้ยกลมไปเร็ว ไปเร็ว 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 เตรียมละ พี่พีคู่ใจกลมกลมๆ
แนวนอนนะ
พี่พีโอเค เอ้ย มาแล้วอุ้ยพี่พีอยู่ไหน entertain หมาเก่งที่สุดในประเทศไทย ขอยกให้พี่พีเลย เร็วๆ พี่พีจมน้ำแล้วจมน้ำ โห พี่พีคือทุ่มเทที่สุด
ไปด้วยเร็วเอาโอ้โหของจริง
ภาพที่เห็นต่อไปนี้นะคะ นอกจากพี่พีจะ entertain ให้เรายังเป็นตากล้องให้เราด้วย เอาล่ะ รับชมภาพใต้น้ำจากกลมๆ ไปเร็ว ไปเร็วก๊อฟ
โอ้โห ชอบแล้ว
โอ้มาเล่นกล้องด้วยมาเล่นกล้องด้วยเอ้ยกลับด้วยกลับด้วยกลับ
ชี้ชี้มานี่เร็ว มาแล้วชี้ชี้มานี่ค่ะ ยูทูบเบอร์สินวิและบาบอม คนใหม่ สุดๆ ถ่ายครบให้ครบทุกคน
เฮ้ย อะไรเนี่ยรถซิ่ง
โทษนะ หยุดเมื่อไหร่
อุ้ยชี่น่ารักอะชี่ขนสวยจัง
พี่ไปลงน้ำยัง
สปอนจาก Recap นะคะ กล้องใหม่ตลอดเว ใครอยากอัปเดต gadget นะคะ จากช่อง Recap รูปที่ได้จากวันนี้มาจากกล้องนี้เท่านั้น
สายเอสุดว่ะ ขอบคุณมากครับ
ชี่สับสนสับสน
อันนั้นละลาอันนั้นละลา
ลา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 
อันนี้เปรี้ยว
ไปเร็ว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 หัวชี่
ชี้มาชี้มาเดี๋ยวลงเลย ลงเลย
เออ
มาเล่นสระว่ายน้ำไม่ได้ให้มาวิ่งวน
เอชี่แบบว่ารำคาญยายกลมแล้วอะ ชีลงแล้วเก่งมาก
ผม
ตริว
เร็วไปเต้วลงไปเร็ว
เร็วผมรออะไรอะ ผมรออะไรอะ
ผมโดดแล้ว
ผมไปเร็ว ตัวนี้เอาอะ
โอเค ตอนนี้หนีลูกๆนะคะ มาร้านหมูกระทะ อุ๊ยมันชื่อร้านทวีโชค
เป็นส่วนของไหนข้างนอกไหม
เอาเอาเอาปะมาแล้ว นี่แน่ เอาเลยเบล
สาขามันก็ไม่เหมือนกันมั้ง
ยั่วยั่วๆนะคะ ยั่วยั่ว
โอ้ยไฟแรงมาก
น้ำจิ้มไหนแซ่บ
ถ้าชอบอันนี้
จริงเหรอ
โคตรดีอะ มันไม่ได้รสชาติของซีฟู้ดเยอะอะแต่มันนัวไข่อะ
อืม
ใช่ไหม
แล้วมันมีความเผ็ด แต่มันไม่ใช่แบบกลิ่นซีฟู้ดอะ
เฮ้ยแซ่บว่ะ
เพิ่งกินชิ้นแรกเหรอ
อืม
มันดูสะอาดดีนะ
อืม
ร้านเนี้ย
อะไรนะ
ไม่เคยกินส้มตำของที่นี่เลยอะ
ได้อยู่ปะ
ไม่ออก
เป็น feel ส้มตำในห้าง ไม่ไม่มีกลิ่นปลาร้าเลยอะ
อืม อืม
ดูสะอาดเกินไปอะ
อืม มารับแล้วจ้า มาแล้วจ้า เยชี่เยชี่จำได้หรือเปล่า ปล่อยปล่อยได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ตูนมา
ขอใบกำกับ
เอาไปหาลุงบิวแล้ว
ข้าวผัดมีใส่อะไรเพิ่มไหมคะ
อุ้ยระวังครับ
ไหนสองหมามาถ่ายกันได้ไหม
นี่ผัดเร็ว
ไปแล้วจ้า จบวันแล้วเนาะพิชี่ <laughs> พิชี่ทำงานดีมาก ผมก็มาถ่ายกับมิมิก่อนแล้วมาเร็วมา bye bye ทุกคนก่อนเดี๋ยว หมดวันแล้ว หมด ทำไมหนูนิ่งจังเลยอะยายชี่
อยากเข้าหรืออยากออก อ๋อปีปีเขาอยู่นี่
เย้ จบวันแล้วนะคะปิปิรีวิววันนี้
มันจะยังไม่จบนะที่รัก วันนี้เหรอ วันนี้ก็รู้สึกว่าทำอะไรเยอะดี ครั้งนี้ขาดแค่อย่างเดียวเลย
คือ
คุณไม่ทำกับข้าวให้กิน
เอาเวลาไหนทำ
อยากกินข้าวฝีมือคุณ
โอเค งั้นเจอคลิปหน้าใครอยากให้ทำอาหารอะไรเมนูไหนลองเม้นต์มานะจ้ากลุ่มกุ้มกลุ่มกุ้มกุ้ม
ผมคือเฝ้ารอสุดๆ บ๊ายบาย
วันนี้คุ้มค่ามากคุณแม่
ใช้ชีวิตด้วยคุ้มอะ